สวัสดีครับ ผมหมอเนนะครับนายสัตวแพทย์สมมโนรมศรีหิรันนะครับ สัตวแพทย์ประจำโรงพยาบาลสัตว์ไออุ่นนะครับ
หมาแมวสามารถผายลมได้หรือไม่ สาเหตุเกิดจากอะไร
หมาหมาแมวตดได้ อืมสาเหตุนี่โอ้หลายอย่างหนึ่งบางตัวกินเร็ว กินเร็วเวลากินเวลากลืนอะไรกลืนอากาศเข้าไปด้วยอากาศมันเข้าไปในทางเดินอาหารใช่ไหมมันก็ระบายออกก็เป็นตด เอ่ออาหารบางอย่าง อย่างเช่นพวกอาหารไฟเบอร์ที่เยอะเกินไปพวกนี้มันก็ไปหมักในทางเดินอาหารก็เป็นแก๊ส อืมก็ตดได้การติดเชื้อพวกแบคทีเรีย อืมจากการกินของบูด อะไรพวกนี้อืมหรือพวกอาการท้องเสียพวกนี้พอแบคทีเรียมันเยอะๆมันก็สร้างแก๊สขึ้นมาก็ตดได้เหมือนกัน
แล้วถ้าผายลมบ่อย ๆ เป็นเรื่องปกติหรือผิดปกติ
ถ้าบ่อยเกินไปผิดปกติ เนื้องอกบางชนิดที่อยู่ทางเดินอาหารอืมมันก็ทำให้มีมีแก๊สได้เพราะมันไปขวางทางเดินอาหารอืม ฉะนั้น ถ้าบ่อยไปก็อย่างเช่นเหมือนที่บอกว่าไฟเบอร์เยอะเกินไปเอ่อก็ผายลมผิดปกติได้เกิดเนื้องอกหรือภาวะเอ่อติดเชื้อทางเดินอาหารมันก็จะผายลมบ่อยอืมคราวนี้ต้องดูบ่อยเนี่ยคือคือบ่อยแค่ไหน อืมถ้าวันหนึ่งแบบโอ้โหเป็นสิบรอบอะไรเงี้ย อืมที่แบบอยู่กับเราแล้วเราได้ยินนะ อันนี้ก็ถือว่าบ่อยสิบยี่สิบรอบอะไรพวกเนี้ยเพราะปกติจริงๆมันมันมันก็มีโอกาสเจอผายลมได้อยู่แล้วเรื่อยๆแต่ไม่ได้บ่อยขนาดนั้น อืม
ปกติแล้วสุนัขผายลมวันละกี่รอบ
แล้วแต่ตัวอืมคือถ้าถ้าถ้าให้แบบบอกจำนวนคร่าวๆอ่ะ มันมีเวลาที่อยู่กับเราด้วยแล้วก็ไม่อยู่กับเราด้วยอ่ะอืมอย่างหมาของหมอเองอย่างเงี้ยบางทีวันหนึ่งก็ห้าหกรอบก็มีอืมบางวันก็แค่ สองสามรอบก็มีอืม ก็ปกติเจอได้อยู่แล้วอืม ใช่ใช่ อืม ขึ้นอยู่กับอาหารที่กินด้วย อืม